ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกระสือเลยนะฮะก็จะต้องเชิญหลายๆคนเข้ามานั่งดีเบตกันนะครับ ดีเบตถ้าดีเบตไม่พอนะดีกีตาร์ดีกอง นะครับอันนี้ก็มีให้เหมือนกันถ้าผู้ชายไปชมผู้หญิงว่าสวยงามแล้วผู้หญิงตอบกลับมาว่าหน้าอ้วนปะแปลว่าเพื่อนฝากถามเฮ้ยเพื่อนฝากถามแหมพนุ่มเพื่อนฝากถามนี่แปลว่า
อันนี้เขาไม่ได้วงเล็บจริงจังมาเพราะเขาต้องการมุกตลกป่ะฮะ
ไม่ได้ต้องการมุกตลก <laughs> เชื่อเลยคำถามเนี่ยถ้าผู้ชายไปชมผู้หญิงอันนี้คือเขียนว่าไปชมหรือว่าไปชั่วโมงหรือว่าไปเชียงใหม่ผู้หญิงถ้าผู้ชายไปชั่วโมงผู้หญิงไปชมเลยนะฮะไปชมเลยนะฮะเรา
อาจจะเป็นชกแม่ก็ได้นะฮะ
<laughs> ชก ถ้าผู้ชายไปชกแม่ผู้หญิง โคตรโคตรโคตรเปรต โธ่ชกแม่
สมแล้วที่เป็นคนดี
ไปเชียงใหม่คือมันคือใช้มันไปซื้อทำใจใช่ไหมไปเชียงใหม่ไม่ใช่เบนซ์โอ้โหไปซื้อทำใจอะไรล่ะไม่ใช่นะฮะไปชกแม่ครับอันนั้นไปชกแม่ผู้หญิง โคตรชอบเลยนี่ ชิบหายแล้วมาเจอแม่เอาสวัสดีครับแม่ชกแม่งเลยครับตาเขียวแม่ตาเขียว
ๆเออ
โคตรเวนักเลงอ่ะ <laughs> ยังติดเล่นอยู่แน่นอนนะมีจังหวะนี้ก็เป็นช่วง ขึ้นคำถามนะครับรายการโอ้ยรายการเยอะแยะไปหมดว่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่รู้ไม่ไหวจะจำแล้วเนี่ยตอนนี้
อันนี้รายการที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <chuckles>
เอาแล้วนะฮะทุกคนนะอยู่ข้างบนนี้นะสามารถส่งคำถามมาได้นะครับ Q&A
อืม เนื้อหมาทำอะไรอร่อยคะคุณเติ้ล
เนื้อหมาอย่าไปกินเลยฮะเนื้อหมานะให้หมาอยู่เป็นความสุขของเราดีกว่านะครับ
เป็นความสุขของเรางั้นคุณเต้ยเคยกินเนื้อหมาไหม
ผมกินมีเดียมแรครับอะไร
เฮ้ย
ยืนโบกมือจนเมื่อยนะครับตัวละคร คุยในแบบพี่น้องคือคาราบาวหรือเปล่า
เป็นอย่างนี้
ใช่ไหม คาราบาวหรือว่าพี่อู๊ดเป็นต่อหรือเปล่าครับคุยในแบบพี่น้องพี่น้องครับ เอาละครับแล้วคำถามต่อไปฮะคำถามต่อไปฮะทีมงานเดี๋ยวผมขอทีมงานส่งคำถามต่อไปเข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวรอน่าจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าระบบกำลังรันอยู่นะครับ ระบบกำลังรันอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ารันเวย์จะอยู่ที่สนามบินนะครับ
ครับ จริงๆผมอยากจะมาพูดชงหรืออะไรบ้างนะแต่ตอนนี้ผมยังติดกับไอ้เรื่องชกแม่อยู่เลยอะ ยังไม่หายเลยอะ
ชกแม่เป็นหาจริง
ตลกมากเลยชกแม่
ใครมันจะไปชกแม่วะ
คิดได้ไง
แล้วแม่คำถามคือเดี๋ยวนะถ้าผู้ชายสมมติไม่ใช่ชมนะถ้าผู้ชายชอมอผู้หญิงก็คือผู้ชายไปบ้านผู้หญิงแล้วก็ไปชกแม่ผู้หญิงแม่กำลังทำกับข้าวอยู่เอาวันนี้กินข้าวด้วยกันสิลูกนะครับชกแม่งเลยนะ <laughs> ตาเขียว นี่มารายการชูรักชูรสนี่นาใช่ครับผมรสดีด้วยฮะรสดีไม่กี่ซองก็ทำให้อาหารอร่อยนะครับสมชายซื้อทุเรียนใส่รถ
มีคน
2,358 ลูกถามว่าสมชายซื้อทำไมครับ อ๋ ผมก็นึกว่าทำมาจากโลหะนะฮะทำไมนะซื้อถามว่าสมชายซื้อทำไมซื้อทุเรียนไปทำไม อาจารย์ขอแปลนเซกชันผมถามว่าผมจะเอาอะไรไปส่งเขาพรุ่งนี้ครับรถเก๋งฮะบอกเขา นะครับหิวกินข้าวห้าวไปนอนครับผมห้าวไปนอนอันนั้นหาวนะ
งั้นก็ขอตัวลาราตรีสวัสดิ์ทุกคนด้วยนะครับ
อ้าวคุณเม็กจะไปนอนแล้วนะครับจะไปนอนกินข้าวแล้วนะครับผมหิวกินข้าวห้าวไปนอน
ไปชกแม่
<laughs> ไอชอมอ ชมแม่
ต่อไปนี้ใครไม่บอกว่าชมหน่อยชมหน่อย
ชอมอหน่อยชอมอหน่อย ชมกันรัวๆเลยนะฮะชกแม่กันรัวๆเลยนะแม่โอ้โหฟันหักหมดแล้วครับ ไลฟ์บอลฮันช่องนี้คอนเทนต์ตลอด <laughs> ไลฟ์สนุกปลอดโยกเลยครับ
ต่อยแม่ ไปต่อยแม่
ชกแม่ครับ
ชกแม่ชกแม่ ไลฟ์สนุกปลอดโยกเลยครับ Streamer ชวนสูบบุหรี่เดี๋ยวก่อนนะไปพูดตอนไหน สูบบุหรี่มีแต่ซุดนะครับสูบบุรุษมีแต่ซีดนี่
คุณเต้ยเห็นว่าไอ้คนนั้นมันชื่อเล่นไม่เป็นมันปิดไมค์ไปแล้วมันขำตอนนี้มันขำกิ้งอยู่เนี่ย ปิดไมค์อย่างเงี้ย
มันแอบขำอะ
พิมพ์ไปที่มือสั่นว่าไหลโชก
ฮาตั้งแต่ไอ้ชม
ชอบพอแม่งหาจริง
คุณเต้ยชมชมหน่อยชมหน่อยอย่างเงี้ย
โอ้
ชกแม่
แม่ตาเขียว เดี๋ยวคุณเม็กจะมีคุณเม็ก
ก็คือแบบ ฟังอยู่ก็ธรรมดาแต่พอชกแม่เลย
เดี๋ยวคุณเม็กจะมีไลฟ์ชกแม่นะครับช่วงนี้ แม่คุณเม็กไปหา
อ๋ออะไรชกแม่ก่อนกลับบ้าน
แม่คุณเม็กจะไปหาด้วยเอ้ยไปหาแล้วด้วยนะครับ
เนี่ยแม่จะกลับแล้วต้องรีบทำคอนเทนต์แล้วป่ะอย่างเงี้ย
ต้องรีบทำคอนเทนต์นะ ไลฟ์ชอมอนะครับ ถามว่าพี่เม็กคุณเม็กมาไลฟ์ ชั่วโมงหนึ่งเหรอครับนะครับไม่ใช่นะคุณเม็กไลฟ์ชกแม่ นะครับตม.สนามบินถามว่าเอาไปโดนอะไรมาครับเนี่ยคุณผู้หญิงนะครับ จะติดต่อประสานงานตำรวจให้นะแต่ว่าอ๋อไม่ใช่ลูกชายชกครับ
โอ้ ตลกอะ
อยากได้คำแนะนำจากช่องนี้แนะนำให้ลากเมาส์ไปขวาบนแล้วกดสัญลักษณ์กากบาทครับใช่ฮะแต่กดค้างไว้ก่อนนะฮะแล้วก็พยายามเมื่อยมือไปนะฮะอะไรของพี่เนี่ยนะครับ
พ่อเป็นตำรวจแต่ลูกมันป๊อตเหลือเกินโอ้โหท้าใครเดี่ยวๆไม่เคยมาผมนะ
จะ จริงนะ ผมมีตัวเลือกให้เลือกนะจะถ้า จะคุยกับตำรวจ นะครับหรือว่าจะคุยกับตำแตงตำมั่วตำซั่ว ผมให้เลือกนะครับ
ผมคงไม่คุยกับคุณเต้ยแล้วสภาพนี้
อร่อยนี่เย็นชาอันนั้นชาเย็น โอเคเจอกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฝันดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมรับชมนะฮะแล้วก็รวมทั้งมาป่วน Discord ด้วยในวันนี้นะครับโคตรมันเลยนะครับวันนี้ มีเพื่อนคุยแล้วเฮฮานะครับชื่นมื่นนะครับสำหรับวันนี้นะเหตุผลที่เราต้องไปแล้วก็เพราะว่าหน้าประตูติดว่าเลื่อน
ต้องรีบไปชกแม่
เจอกันนะครับ ไม่ใช่